สวัสดีครับ ผมนายสราวุธ เวชกามา เป็นครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนนันตาศึกษา อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นะครับจะมาสอนในหัวข้อเรื่อง ทักษะกลไกที่ส่งผลต่อการปฏิบัติกิจกรรมทางกายและการออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทรงตัวนะครับ ความคล่องตัวและก็เรื่องต่างๆนะครับ ในรายวิชาของวิชาพละศึกษานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาพละศึกษาชั้นป.5 ได้เลยครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วในวิชาพละศึกษานะครับของชั้นป.5 เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะทำการสอนนะครับมีอยู่ 3 เรื่องนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องที่ 1 เรื่องของฝึกความคล่องตัวนะครับ 2 ก็ฝึกการทรงตัวนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่การฝึก 3 ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกการซิกแซก ชุดที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการฝึกเกี่ยวกับการความคล่องตัวก็คือแตะนะครับ แตะซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ชุดฝึกกัน ส่วนชุดที่3นะครับก็เรื่องของการทรงตัวนะครับ ก็คือการกระโดดนะครับ กระโดดกระต่ายขาเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการฝึก แต่ก่อนที่เราจะทดสอบการฝึกนะครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเรานี่มันได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ เวลาที่เราเล่นกีฬาอะไรต่างๆนะครับ เราต้องมีการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ยืดกล้ามเนื้อคำว่ายืดกล้ามเนื้อก็คือให้กล้ามเนื้อของเรานี่มันมีการยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเราอยู่เฉยๆแบบนี้เราพึ่งลงมาแบบนี้ปุ๊บกล้ามเนื้อของเรามันจะไม่ยืดนะครับ ถ้าเราไปเล่นกำลังกายเลยไปออกกำลังกายเลยไปเตะบอลเลยเราอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อได้นะครับ กล้ามเนื้ออาจจะฉีกขาดหรือว่าเกิดการบวมฟกช้ำนะครับดังนั้นเราต้องมีการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งคนที่จะยืดกล้ามเนื้อนะครับครูก็จะให้เรานำคนละหนึ่งท่านะครับ แต่ละเลขที่นะครับโอเคนะครับ เลขที่1นะครับเลขที่1นะครับ สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเคนะครับ คนที่หนึ่ง ต่อไปเลขที่สองนะครับ มานำเพื่อนนะครับ เลขที่สอง ลุกนั่งนะครับ เพื่อนบอกว่าลุกนั่ง เอามือเท้าใส่เอวนะครับ เพื่อนพาทำมือเท้าใส่เอว เดี๋ยวครูจะขอให้จังหวะนะครับ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเคนะครับ ต่อไปเลขที่สาม ต่อไปเลขที่สี่ แตะสลับนะครับ ฟังเสียงสัญญาณนะครับ กางแขนออก แตะสลับกางแขนออก อย่าให้แขนชนกันนะครับ อย่าให้แขนชนกัน ไปด้านไหนก่อน ซ้ายหรือขวา แขนด้านไหน แขนขวาใช่ไหม แขนขวาทางซ้ายก่อนนะครับ พร้อมกัน เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเคนะครับ โอเค ท่านี้คือบริเวณที่ยืดก็เป็นกล้ามเนื้อขาบริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อแขนของเรานะครับ ต่อไปเลขที่ห้า หมุนไหล่นะครับ หมุนไหล่พร้อมกับหมุนข้อเท้านะครับ หมุนไปข้างหน้า แบบนี้นะครับ พร้อมกับหมุนข้อเท้า ดังๆ พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ต่อไปหมุนไปด้านหลังนะครับ เปลี่ยนข้างเท้าเป็นข้างอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ตรงนี้คือการยืดตรงบริเวณข้อเท้าของเรา พร้อมกับตรงบริเวณหัวไหล่ของเรานะครับ มีการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับ ต่อไปเลขที่หก หมุนจับไปที่เข่าก่อนนะครับ จับไปที่เข่านะครับ แล้วก็โค้งตัวลงนิดนึงนะครับ หมุนไปด้านซ้ายนะครับ หมุนซ้าย พร้อมกัน เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม นับดังๆ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
หมุนไปทางขวา
หนึ่ง สอง
ต่อมาหลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการฝึกการทรงตัวนะครับ ในกิจกรรมนี้คือการวิ่งซิกแซกนะครับ ลักษณะคือต้องวิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะครับ มันจะเป็นกรวยนะครับ เป็นกรวยให้เราวิ่งอ้อมกรวยนะครับ ลักษณะซิกแซกนะครับ ดูตัวอย่างมาตัวอย่างแทนคุณนะครับ สมมุตินะครับวิ่งไปวิ่งจากซ้ายไปขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลองดู1 2 3อันนี้คือฝึกนะครับ ประมาณนี้ วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็พอมาถึงจุดนี้แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ วิ่งกลับไปนะครับ แล้วก็ไปต่อด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบว่าแถวไหนจะทำเสร็จได้เร็วที่สุดนะครับ วิ่งให้มันซิกแซกไม่ใช่กระโดดข้ามนะครับ ไม่ใช่กระโดดข้ามแบบนี้นะครับคำว่าวิ่งก็คือต้องอ้อมนะครับ อ้อมควายแบบนี้นะครับเตรียมตัวพร้อมฟังสัญญาณนกหวีด
เดี๋ยว
ข้าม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 ต่อด้านหลังนะครับข้ามกระโดดข้ามนะครับวิ่งอ้อม ต่อไปนะครับ ต่อไป หมดหรือยัง เอาที่ นะครับ แบบฝึกที่ 2 คือฝึกความเร็วนะครับ ความรวดเร็ว ดูว่าเราจะมีความคล่องตัวไหมนะครับ การฝึกแบบนี้นะครับ คือสมมุติตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู นี่ สมมุติเอาครูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ฝึกการความคล่องตัวของเรานะครับ คือวิ่งจากจุดเริ่มต้น อันนั้นคือจุดที่ 2 นะครับ อันนี้คือจุดที่ 1 ฝึกว่าเราจะกลับตัวเร็วไหมนะครับ สมมุติเราวิ่งแตะนะครับ วิ่งไปแตะกรวยด้านนู้น แล้วก็วิ่งมาแตะกรวยด้านนี้ มาดูว่ากลุ่มไหนจะเร็วที่สุดนะครับ สมมุติปุ๊บ ฝึกการกลับตัวแบบนี้นะครับ แบบนี้ นายชินภัทร ฟัง ชินภัทรเป็นคนสาธิตก็คือ วิ่งจากจุดนี้นะครับ ไปยังจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาจนถึง 10 นะครับ พอถึง 10 คนนั้นยกมือ จะได้รู้ว่าใครเสร็จก่อนนะครับ อ้าว ผู้สาธิตเตรียมตัวนะ ฟังเสียงนกหวีด นับด้วย เร็วครับ เร็ว ฝึกความคล่องตัวเร็ว เร็ว ยกมือ นี่คือตัวอย่างนะครับ ดังนั้นใครที่เสร็จก่อนนะครับ ให้ยกมือจะรู้ว่าใครคืออันดับ 1 2 3 ครับ โอเค จากการประเมินด้วยสายตาของครูนะครับ แล้วก็ดูว่าใครที่เสร็จเร็วที่สุดคืออันดับ 1 นะครับ คือธินกรนะครับ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อันนี้ฝึกความคล่องตัว อันดับ 2 คือยุทธพงศ์ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ้าว อันดับ 3 นะครับ คือดานุนัยนะครับ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับ อ้าว แค่นี้แค่ 1 ยังไม่ เมื่อกี้ถึง 1 นาทีไหม ไม่ถึงด้วยซ้ำ ทำไมมันเหนื่อยจังเลยนะครับ อ้าว อันนี้คือเป็นการฝึกความคล่องตัวของเรานะครับ เวลา สมมุติเวลาเราเดิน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 อยู่ มีอะไรมาด้านหลัง เราจะได้ไหวตัวทันนะครับ เดินเดินไปแล้วหมาจะกัด แล้วก็หลบทันนะครับ เป็นการความคล่องตัวของเรานะครับ อ้าว อันนี้ อันที่ 3 คือการกระโดดขาเดียวนะครับ เหมือนกับเราเคยเล่นกระโดดกระต่ายไหม ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้น ยืนขึ้น เอากรวยไว้ที่เดิม อ้าว ทุกคน เอากรวยที่สองจากของมามองพี่ ไม่ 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 กรวยตัวนี้ กรวยตัวนี้ ตัวหน้าไว้ที่เดิม เออ อ้าว ผู้เสียกระโดดขาเดียวมาดิ ไม่ต้องแตะครับ อ้อม กระโดดมา อ้อม นี่ อ้อมแบบนี้ เข้าใจปะ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้รู้สึกว่า นี่ นี่ เออ ปึ๊บ อย่างนี้ กระโดดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาอ้อม
วันนี้คุณครูจะให้เรียนเปิดเนื้อหา
นี่ แล้วก็มาแตะ คนที่สองก็ไปครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะลองดูตัวอย่าง ตัวอย่าง เอาตัวอย่างนายพร้อมดี กิตติยศยืน อ้าว ลองดูวิ่งกระโดดมาหาครูนะครับ กิตติยศ ฟังเสียงนกหวีด ตัวอย่าง ยืน อ้าว ลองดูวิ่งกระโดดมาหาครูนะครับ กิตติยศ ฟังเสียงนกหวีด ตัวอย่าง เอาเร็วๆ ครับ เร็ว อย่าให้ขา เออ อ้อมไป แบมือ ธินกรมา โอเค แบบนี้นะครับ ดังนั้น ฟังสัญญาณนกหวีด คู่ไหนที่ทำเสร็จก่อนนะครับ คู่นั้นนั่งลงเลย จะได้รู้ตัดสินได้ชัดเจน ฟัง ขา ขา ขา
เรียนครู
เมื่อกี้ตัดสินนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มของกิตติยศและก็ธินกร อ่ะ ปรบมือเพื่อนหน่อย กลุ่มที่สองคือกลุ่มของจารุนัยและก็ไอ้ธนพงศ์ ปรบมือเพื่อนหน่อย กลุ่มที่สามคือยุทธพงศ์และแทนคุณ แทนคุณนั่งลง นั่งดี โอเค ปรบมือเพื่อนหน่อย อะไรครับ อย่างที่หนึ่งคือ เราทำอะไร
แตะสลับ แตะกรวย
วิ่งอะไร
วิ่งซิกแซก
เออ วิ่งซิกแซก สองคือ
แตะกรวย
แตะกรวยนี่ฝึกอะไร
ฝึกความรวดเร็ว
ฝึกความคล่องตัวของเรานะครับ ส่วนอันที่สามคือ วิ่งกระต่าย ฝึกอะไร
ฝึกความอดทน
ฝึกการทรงตัวนะครับ ไม่ใช่ความอดทน ความอดทนน่ะมีอยู่แล้วแทบจะทุกคน ความอดทนต้องเป็นการฝึกใช้กำลัง อย่างเช่นพวกการทุ่มน้ำหนักอะไรพวกนี้นะครับ การกระโดดนะครับ อันนั้นจะเป็นการฝึกการใช้กำลังนะครับ เอานั่งดีๆ นั่งดีๆ กิตติยศนะครับ ต่อไปนะครับ เข้าตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะครับ เราจะไปเจอกัน ก่อนจะหมดเวลานะครับ เราจะมีสัญญาณในการปรบมือนะครับ ที่เราเคยเตรียมกันไว้ก็คือ อ้าว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว เตรียมตัว ซ้อมหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ นะครับ อ้าว พร้อมกัน หมดเวลาแล้ว หนึ่ง สอง สาม หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู